สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงเนาะครับ ก็ มื้อนี้ก็ มีสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ กรณีนะครับในกรณีที่มีพี่ๆนะครับ ถามนะครับถามถามตักเนี่ย หรือน้ำผึ้งโพรงป่า SUBIN มานะครับ มาหลาย แล้วก็ผมก็อยากเฮ็ดเป็นคลิปนะครับเพื่อ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังแล้วก็ เอาแนวทางการปฏิบัติของผมเนี่ย ไปประยุกต์ใช้นะครับไปประยุกต์ใช้ใน ในพื้นที่ของเจ้าของที่กำลังจะเฮ็ดนะครับคำถามนะครับคำถามมีอยู่ว่านะครับคำถามที่ พ่อแม่พี่น้องถามผมมานะครับมีคอมเมนต์ถามมาว่า อ่า เฮาจะเบิ่งแบบใดนะครับเราจะดูยังไง ว่าพื้นที่ของเราเนี่ย เหมาะสม กับการนะครับกับการ ตั้งกล่องล่อผึ้งนะครับ กล่อง ล่อผึ้งที่เราจะไปตั้งล่อผึ้งนี่แหละกล่องเลี้ยงผึ้งเราเนี่ยนะครับ นะครับ กล่องล่อผึ้งเราเนี่ย เราตั้งในลักษณะแบบใดผึ้งผึ้งถึงจะเข้านะครับตั้งในลักษณะยังไงผึ้งถึงจะมาอยู่มาอาศัย นะครับผมเนาะ คำถามนี้มีคำตอบนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับให้เรา ให้เราให้เฮาเนี่ย สังเกตนะครับ ตรงไหนที่เป็นร่ม ร่มเย็นนะครับ คำตอบนะครับตรงไหนที่เป็นร่มเย็น ห่มเย็น ร่มรำไรหูนี่ร่มรำไร ลมห่ม แบบบ้านผมเอิ้นห่มรำไรนะแบบ ร่มแหน่ไม่ร่มแหน่นะนะครับห่มแหน่บ่ห่มแหน่นะครับอาจจะฟัง ฟังเข้าใจอยู่เนาะก็ ให้เราแบบเข้าไปแล้วใต้ ใต้ร่มตรงนั้นนะครับ เข้าเข้าไปแล้วเข้าแบบ รู้สึกเย็นนะครับรู้สึกเย็น สมมุติว่านะครับสมมุติว่า เราเนี่ยเฮาเนี่ย จะไปแขวนเปนะครับ นอนหรือไปปูเสื่อนอนใต้ใต้ร่มตรงนั้นนะครับใต้ห่มตรงนั้นนะ แล้วห่มตรงนั้นนะเฮาต้องนอนหลับนะครับ ไม่ใช่ว่านอนแล้วเหี่ยแตกนะครับ เฮาต้องนอนหลับนะครับให้เรานึกถึงตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นห่มนะครับ ห่ม อย่างเช่นตรงนี้นะทั้งหลังผมเนี่ยนะครับ ก็เป็นสวนปาล์มนะครับ สวนปาล์มนะครับดีนะครับ สวนปาล์มดี มีเกสรจากดอกปาล์มนะครับ ดีนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ตั้งเรีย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 งกันได้เลยนะครับ แล้วก็ ใต้สวนปาล์มสวนยางพารา สวนยางพาราที่ที่ใบมันชนกันแล้วนะครับใบมันจอดกันแล้วนะครับ ก็สามารถ ตั้ง ล่อผึ้งโพรงได้นะครับ ล่อผึ้งโพรงได้ ใต้ห่มหมกม่วงนะครับใต้ต้นลำไยที่ที่ต้นโตหน่อย นะครับใต้ต้นกาแฟที่มันเป็นร่มๆหน่อยนะครับร่มลำไรนะแล้วก็ ข้างบ้านนะครับข้างบ้านที่แดดไม่ค่อยส่องถึงแล้วก็ ใต้เถียงนานะครับใต้เถียงนากะใต้เถียงนากะตั้งได้ใต้ตารางเล้านะครับใต้ตารางเล้านะครับ ก็ตั้งได้คือกันใต้ตารางเล้านะครับ ก็ ย้ำอีกทีนะครับย้ำอีกที ให้เฮาสมมุติโตเฮาเป็นตัวผึ้งนะครับว่า ถ้าเราจะไปนอน ตรงที่ไหนสักที่หนึ่งสักจุดหนึ่งเนี่ย เราจะนอนหลับสบายดีนะครับเราจะนอนหลับห่อนแน่บ่ห่อนแน่นะครับ อ่าเราจะนอนหลับสบายดีนะครับให้เฮาสมมุติเป็นตัวเฮาใต้กอไผ่ อ่าข้างๆกอไผ่ตั้งๆต้นไม้ใหญ่นะครับก็ได้นะครับว่าแต่มีร่มมีร่มเงานะครับ ร่มเงาได้เบิดนะครับแต่ให้เรานึกถึงตอนที่ ตอนที่ ต้นไม้นั้น ผลิใบนะครับ ผลิใบว่าแดดมันโล่งโจ้งบ่หรือผลิใบใช้เวลานานเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ไหมเนี่ยครับใช้เวลานานไหมยกตัวอย่างเช่น ป่าสักครับป่าสักเนี่ย เวลามีใบเนี่ย มันจะทึบไปหมดเลยนะครับป่าสักแต่ว่า ข้อเสียของป่าสักก็คืออันนี้ไม่แนะนำให้ตั้งนะป่าสักเนี่ย ข้อเสียคือเวลาใบร่วงเนี่ยร่วงหมดเลยนะครับเดี๋ยวแต่งาแกกแสกอยู่แล้วก็ กว่าใบจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยใบใบจะ งอกมาเนี่ย นะครับมันใช้เวลายาวนานนะครับใช้เวลายาวนาน ดังนั้นป่าสักเนี่ย จึงไม่เหมาะสมนะครับต่อการตั้งกล่องล่อผึ้งโพรงนะครับ หรือ นะครับหรือถ้าป่าสักตรงนั้นข้างๆป่าเนี่ยมีพวก ไม้ทึบๆหน่อยแบบให้ร่มเงาได้เงี้ยก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ป่าสักไม่แนะนำนะครับ โล่งโจ้งโล่งโจ้งเกินไปนะครับ ก็บ่แนะนำนะครับ เอาละครับก็นี่คือ เวลาผมไปตั้งผึ้งนะครับผมจะมองหาจุดยุทธศาสตร์นะครับในการตั้งนะครับ ก็นี่คือยุทธศาสตร์ที่ผมเลือกนะครับ ก็ เอาตรงที่ใต้ร่มเงานะครับแล้วก็ ใต้ร่มเงาหรือ ข้างก้อนหินใหญ่ หินใหญ่ๆนะครับ แบบว่าข้างก้อนหินใหญ่ผึ้งมันมักหินนะครับหินใหญ่ ข้างข้างๆหรือด้านหน้า แบบว่าให้ตั้งเนี่ยหลังชนฝานะครับข้างหลังข้างหลังเนี่ยชนก้อนหินเลย ข้างหน้านี้ให้มันโล่งๆไปหน่อยนะครับโล่งๆโล่งๆไปนะครับอย่าพยายามให้ มีสิ่งกีดขวางด้านหน้านะครับ ก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ลักษณะของรูทางเข้าออกเนี่ย จะหันหน้าไปทางทิศใดนะครับ อันนี้ตอบนะครับตอบด้วยประสบการณ์ตรงนะครับ ที่ทำมาหันหน้าไปทางทิศใดมันก็เข้าเบิดทุกทางครับ เข้าหมดทุกทางนะครับที่ผมทำนะอยู่ที่บ้านผมผมทำเองนะ นะครับมันเข้าหมดทุกทางแต่นะครับ แต่เราก็อำนวยความสะดวกให้เขาหน่อยนะครับให้ผึ้งหน่อยว่า เวลาเขาบินนะครับบินเข้าบินออกเนี่ย อย่าพยายามให้มีสิ่งกีดขวางนะครับหันไปทางทิศใดก็ได้ครับที่มันโล่งๆหน่อยนะครับ ทิศใดก็ได้ที่มันโล่งๆหน่อยอย่าพยายามให้มีสิ่งกีดขวางเพื่อที่เขาจะบินได้สะดวกนะครับเพื่อที่เขาจะบินได้สะดวก นะครับนี่คือ ทิศทางการตั้งกล่องผึ้งนะครับพูดแล้วยาวเลยนะครับโอเคครับก็ตอบคำถามแล้วนะครับว่า ทำเลในการตั้งกล่องผึ้งนั้นเลือกยังไงนะครับ แล้วก็สอง สองเรื่องอะไรอะทำเล แล้วก็ ทิศทางนะครับทิศทางการตั้งกล่องผึ้งก็คือรูเข้า จะรูเข้ารูออกเนี่ย จะหันหน้าไปทางทิศใดนะครับทิศใดนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็คือเล่าจากประสบการณ์ตรงที่ทำมาประสบการณ์จะสอนเองครับว่า เราน่ะ จะต้องทำยังไงเพื่อให้ผึ้งเนี่ย บริหารการจัดการผึ้งเนี่ยสะดวกที่สุดนะครับ นะครับประสบการณ์จะสอนเองผมก็เอาประสบการณ์มาเล่าสู่ท่านฟังนะครับแชร์กันไปนะครับว่าในพื้นที่ของผมเนี่ยผมทำแบบนี้ แต่ในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับหรือในอีกแต่ภาคเหนือภาคใต้อย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่ไม่ได้ทำแบบผมทำนะครับ คือแต่ละพื้นที่นะครับไม่เหมือนกันนะครับอย่างผมเนี่ยอยู่ภาคอีสานตอนบนนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ